ร่วมเดินทางโดย Mercedes-Benz ประเทศไทย สวัสดีครับ กลับมาพบกับแบงค์นะฮะในรายการสุดขั้วทั่วไทยนะฮะทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์มาเจอกันแบบนี้แน่นอน แล้ววันนี้เนี่ยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ เพราะแบงค์พาคุณมาที่จังหวัดพิษณุโลก แต่ก่อนอื่นเลย ขอแวะมาที่นี่ก่อนครับ บริษัทพิษณุโลกนามทองครับ ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาตามหาของดีเมืองพิษณุโลกกันนะครับ ว่าเขาจะมีทีเด็ดสักขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปถามกันฮะ สวัสดีครับพี่โกสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับพิษณุโลกนามทองยินดีต้อนรับครับ
ครับผม
วันนี้น้องแบงค์ขับรถมาถึงพิษณุโลกเนี่ยจะไปเที่ยวไหนครับ
ก็แบงค์มีแผนอยู่อย่างหนึ่งครับพี่โกสิทธิ์ครับ ผมขอโชว์พี่ก่อนเลยครับ นี่ครับ ผมต้องการที่จะหาผู้ผลิตกล้วยตากพลังงาน
อ๋อ อ๋อ
ที่เขาเรียกว่ากล้วยตากไฮโซครับพี่
โรงงาน อยู่ไม่ไกลจากที่นี่หรอกครับอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับไปถึงแล้วเนี่ยคุณแบงค์จะต้องซื้อของฝากเต็มรถแน่เลยครับ
คือตกใจแน่นอน
ผมมีเคล็ดลับในการแพ็คของในรถให้
โอ้โหงั้นเยี่ยมเลยครับ
รถเดี๋ยวนี้เขามีปุ่มกด Easy Pack Quick Fold สามารถพับเบาะด้านหลัง
นะครับ
ทำให้มีพื้นที่ภาระมากขึ้นครับรถรถคันนี้
มากขึ้น ดีเลยครับ อย่างนี้ก็คือเหมาะสำหรับการที่หลาย ๆ คนที่จะออกไปเที่ยวนะครับแล้วก็เวลาขากลับเนี่ยคงจะต้องซื้อของรวมถึงกระเป๋าของตัวเองอีกต่างหาก
ครับ แน่นอนเลยครับ
พี่โกสิทธิ์ครับไหนๆบ้างมาถึงที่นี่แล้วนะครับบ้างขอเกร็ดความรู้เล็กๆสำหรับการท่องเที่ยว
เอาได้ครับ
เวลาเราขับรถไปทางไกลนะครับมันควรจะพกอุปกรณ์อะไรเพื่อความปลอดภัย
ก็เวลาเดินทางไกลเนี่ยควรจะมีกล่องนะครับเก็บของจำเป็นใช้ในยามฉุกเฉิน
ครับ ครับ
ก็มีพวกถ่านสำรองไฟฉายฉุกเฉิน
ครับ อืม
สายชาร์จแบตเตอรี่น้ำดื่มไว้ท้ายรถเลย
อืม
คุณแบงค์เตรียมมาแล้วป่ะครับ
เตรียมครับ เตรียมครับแน่นอนครับ
โอ้รอบคอบมากครับ
โอเค ขอบคุณครับ เอาละฮะ ก็เดี๋ยวไงบ้างขอตัวไปเที่ยวต่อกันก่อนแน่นอนนะครับพี่โคสิทธิ์ครับ
แต่ว่ามาพิษณุโลกเนี่ยต้องไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ
อืม
ถ้ามาแล้วไม่ไปไหว้เนี่ยเหมือนกับมาไม่ถึงครับ
ยังไงเดี๋ยวแบงค์ขอตัวไปก่อนเลยแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับพี่โคสิทธิ์ครับ
ครับครับนะครับสวัสดีครับ
ทริปนี้นะครับแบงค์เลือกที่จะเดินทางมานมัสการพระพุทธชินราชครับที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับหรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหญ่ฮะอยู่ติดริมแม่น้ำน่านแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเข้ามากราบนมัสการพระพุทธชินราชภายในวิหารนี้เพื่อสิริมงคลก่อนนะครับเดี๋ยวไงเราเข้าไปกราบท่านกันครับ พระพุทธชินราชนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับศิลปะสุโขทัยได้รับยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่งามที่สุดองค์หนึ่งของประเทศครับเส้นพระวรกายอ่อนช้อยพระขนงโก่งพระนาสิกโด่งนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ยาวเสมอกันคาดว่าน่าจะสร้างในสมัยอยุธยาครับ สำหรับพระพุทธชินราชนะครับถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองพิษณุโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับก็คงจะมาสักการะกันเมื่อมาพิษณุโลกครับ สำหรับเมื่อกี้นะครับเราไปไหว้พระพุทธชินราชมาแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราขอมาไหว้พระพุทธชินสีห์กันต่อ ซึ่งด้านหลังนี้นะครับก็คือพระศรีศาสดาครับซึ่งได้ถูกหล่อมาพร้อมกับพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีห์ครับซึ่งปัจจุบันนะครับ พระศรีศาสดานะครับแล้วก็พระพุทธชินสีห์เนี่ยเป็นองค์จำลองอยู่ที่นี่นะครับส่วนองค์จริงเนี่ยถูกย้ายไปประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนะครับตั้งแต่รัชกาลที่สามนะฮะ ส่วนพระพุทธรูปในวิหารนะครับที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือพระพุทธเจ้าเข้านิพพานนะเป็นสิ่งที่น่าสนใจในระดับ unseen เมืองพิษณุโลกเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะสวยและ unseen ขนาดไหนเข้าไปครับ การที่ได้มากราบไหว้พระพุทธเจ้าเข้านิพพานนะครับมีความเชื่อว่าถ้าเกิดคุณต้องการผลสำเร็จนะครับตามปรารถนาเนี่ยให้กราบที่หีบศพของท่านนะครับคุณก็จะได้ดังหวังครับ พระพุทธเจ้าเข้านิพพานนะครับก็จะมีลักษณะอย่างที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นหีบศพสีเหลืองทองที่มีความสวยงดงามมากทีเดียวนะครับรวมถึง ด้านหนึ่งของหีบศพนะครับก็จะมีพระบาทของท่านทั้งสองข้างยื่นออกมาให้เราได้มากราบสักการะด้วยนะครับ นี่แหละครับคืออันซีนของเราครับ ตรงที่แบงค์ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพระวิหารพระอัฏฐารสนะครับอยู่บริเวณด้านหลังของพระวิหารพระพุทธชินราชมีพระอัฏฐารสนะครับเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาตินะครับสูงสิบแปดศอกนั่นเองนะครับก็ประมาณสักเก้าเมตรสูงจริงๆครับลองดูสิครับ แต่เดิมประดิษฐานอยู่ในวิหารขนาดใหญ่แต่วิหารได้พังจนหมดนะครับเหลือเพียงฐานรากแล้วก็เสาที่ก่อด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่อยู่ไม่กี่ต้นเท่านั้นนะครับต่อมาจึงเรียกบริเวณที่เคยเป็นวิหารนี้ว่าเนินวิหารเก้าห้องปัจจุบันกรมศิลปากรนะครับได้ทำการบูรณะขุดแต่งทางโบราณคดีในบริเวณนี้ด้วยนะครับซึ่งขุดพบฐานพระวิหารเดิมแล้วก็พระพุทธรูปวัตถุโบราณจำนวนหนึ่งด้วยครับ มาวัดเดียวนะครับได้กราบสักการะพระพุทธรูปสำคัญสำคัญหลายองค์เลยนะครับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนวัดใหญ่แห่งนี้เนี่ยจึงได้ทั้งอิ่มใจในการทำบุญไหว้พระนะครับแล้วก็อิ่มเอมกับพุทธศิลป์ทั้งหลายภายในวัดแห่งนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับจะพาไปตามหาของดีเมืองพิษณุโลกกันต่อครับ ร่วมเดินทางโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอาละฮะนี่แหละครับของดีเมืองพิษณุโลก Banana Society ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นไงฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชม มีแพ็กเกจเยอะแยะมากมายนะครับหน้าตาสะดุดตาแบบนี้เนี่ยเลือกไม่ถูกจริงๆนะครับกับ Banana Society ครับโอ้โห
จะรับกล้วยตากรสชาติไหนดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอาพอดีตอนนี้ผมกำลังเลือกอยู่นะฮะแต่ว่าเลือกไม่ถูกจริงๆครับพี่ครับเพราะว่าเยอะจริงๆแต่ที่มาที่เนี่ยครับอยากจะมาตามหาคุณวุฒิชัยครับพอดีผมอยากจะเข้าไปดูวิธีการทำว่าการทำกล้วยตากของที่นี่เนี่ยมีระบบยังไงบ้าง
ผมวุฒิชัยครับเป็นเจ้าของโรงงานที่นี่ครับ
นี่นี่นี่คุณวุฒิชัยเหรอครับโอ้คุณวุฒิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างนั้นผมวันนี้ขออนุญาตได้ไหมครับเป็นไปได้ไหมฮะ
ยินดีครับ
โอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยกับวิธีการทำ Banana Society ครับ
ครับน้องแบงค์ครับ
ครับพี่วุฒิครับ
อันนี้คือพาราโบลาโดมนะครับเป็น โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีการร่วมงานวิจัยระหว่างมหาลัยศิลปากรกับกรมพัฒนาพลังงานและอนุรักษ์พลังงาน
อืม
กระทรวงพลังงาน
ซึ่งความพิเศษของมันนี่คือยังไงครับพี่วุฒิ
ความพิเศษของโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ในที่สำคัญที่สุดคือใช้พลังงานทำพลังงานบริสุทธิ์ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ ครับ
นะครับปกติเนี่ยกระบวนการตากกล้วยในอดีตที่ผ่านมาของอำเภอบางกระทุ่มเนี่ยจะตากแบบตากแดดตากลมพอเห็นภาพไหมฮะ
ครับ ครับนึกออกครับ
อ่าใช้กระบวนการตากประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน
เจ็ดถึงแปดวัน
ใช่แต่พอมีเรามีพาราโบลาโดมเนี่ยกระบวนการตากสั้นลงเหลือสี่วัน
อ๋อคือล่นในระยะเวลาไปได้ถึงเกือบเท่าตัว
แล้วสิ่งที่ได้กลับมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสุขลักษณะที่ดีของอาหาร
นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยโอ้โหบางเห็นกล้วยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยจุได้ขนาดไหนครับพี่วุฒิ
หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลขั้นต่ำครับ
ตอนหนึ่งโดม
ต่อหนึ่งโดมครับ
นะครับแล้วพอเข้ามานี่รู้สึกว่า เข้าใจเลยว่าทำไม กล้วยถึงแบบโอ้โห ร้อนจริงๆ
คือในรูปทรงเนี่ยเป็นรูปทรงเลขาคณิต
ครับ
ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมซะเลยล่ะเจตนาเอ่อเหมือนเลนเว้าเลนนูนเพื่อการขยายแสงและขยายค่าของพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะตกกระทบ
ครับ ขยายแสง มันก็จะยิ่งร้อนขึ้นเข้าไปอีก
ใช่ฮะคืออุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในกระบวนการอบแห้งนะฮะคือตั้งแต่
ครับ
สี่สิบห้า ขึ้นไป
ฮะ
แล้วก็ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบ องศา
ไม่ควรเกินเจ็ดสิบองศาไม่งั้นมันจะเกรียมแล้ว
และทำให้ในเรื่องของคุณภาพของตัวเนื้อ
ตัวเนื้อ
texture ของกล้วยเนี่ยอาจจะแห้งเกินเกินไปแล้วก็เกิดแข็งกระด้างว่างั้นเถอะฮะ
เอาละฮะ
จากโรงอบ พลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาโดมเมื่อกี้นี้ฮะเป็นกล้วยตากเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ ครับ
ก็จะมาสู่ในขั้นตอนในเรื่องของการ คัดแยกตัดแต่ง
แล้วเมื่อกี้แบงค์เห็นอยู่ตรงนี้ครับที่พี่เขากำลังตัดออกมานะครับตัดส่วนที่เหมือนมันช้ำมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของพวกนี้นะฮะถือว่าเป็นของที่ต้องออกจาก process ผลิตทั้งหมดนะฮะจะต้องไม่เข้าไปปนเปื้อน
คือ
ใช่มันมันคือเป็นส่วนที่ส่วนเสียที่เราตัดออก
ครับ
ฮะ
ครับพี่วุฒิครับตอนนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแบงค์เห็นเขียนว่าห้องน้ำกล้วยไซรัป
กล้วยที่คัดแยกออกมาลูกที่ไม่ได้ไซส์ไม่ได้ขนาดเนี่ยก็จะเข้ามาสู่ในกระบวนการเอามาสกัด
ครับ อ
น้ำกล้วยหรือื
ม
เรียกว่า banana syrup สุดท้ายปลายท่อออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้น้ำสกัดเข้มข้น จากกล้วยนะครับ
โอเค
นี่ ทานตามชอบนะครับเพราะว่าเขาหวานมาก
ครับ งั้นผมขอชนครับพี่
ครับ
<laughs> อืม ข้นจริงๆครับมันก็จะกลายมาเป็น
น้ำบานาน่าไซรัปเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้เป็นส่วนของเครื่องชุบช็อกโกแลตนะครับ
ครับ
กล้วยตากชุบช็อกโกแลตนะฮะ
ครับตอนนี้นะฮะแบงก์ก็มาอยู่ในขั้นตอนของการบรรจุแพ็กเกจนะครับใช่ไหมครับพี่วุฒิครับซึ่ง
ใช่ฮะ
โอ้โห สนุกเลยทีเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็มาทำหน้าที่เป็นหนึ่งในพนักงานของ Banana Society ครับ นี่ครับหลังจากที่แบงค์ได้เรียง ในขั้นตอนการ บรรจุนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้หน้าตาสวยงามครับซึ่งรสนี้เนี่ยเป็นรสช็อกโกแลต และนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับในการบรรจุเข้ากล่องนะครับก่อนนำส่งออกไปบนท้องตลาดที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยแหละครับ Banana Society ครับ นี่คือ product ทั้งหมดของ Banana Society
ใช่ครับ
นะครับก็คือมีทั้งไซรัปมีหลากหลากหลายรสเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้เราก็เข้าไปดูวิธีการชุบนะครับขั้นตอนต่างๆมากมาย โอ้โห พี่วุฒิครับอย่างนี้แบงค์คงต้องสั่ง รสละลังแล้วครับ ไหวไหมครับพี่
รถละลังไม่มีปัญหาครับแต่ผมกังวลว่ารถของน้องแบงค์จะใส่ไปหมดหรือเปล่า
อ่าพี่วุฒิครับบอกไปอย่างพี่ไม่ต้องห่วงพี่รถผม สบายๆเลยฮะ
โอเคครับยินดีครับเดี๋ยวจัดให้เลยฮะ
<laughs> เหลือเฟือแน่นอนครับเอาละครับก็ไงเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่วุฒิมากๆครับ
ครับยินดีครับ
ที่โอ้โหพาทัวร์ได้ดู process ต่างๆในการทำตั้งแต่เริ่มอบนะครับจนถึงบรรจุเป็นแพ็กเกจแล้วก็ออกไปสู่ท้องตลาดยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่วุฒิครับ
ยินดีครับน้องแบงค์ครับ
ขอบคุณครับ ได้เวลาแล้วครับที่แบงค์จะพาคุณผู้ชมครับมาชิมอาหารอร่อยเนี่ยขึ้นชื่อของเมืองสองแควครับที่มีบรรยากาศติดริมแม่น้ำครับที่นี่เลยครับร้านอาหารแพน้ำน่านเดี๋ยวตามกันเข้าไปครับรับประกันได้เลยว่า
ลักษณะเด่นของแพน้ำน่านคืออยู่ริมแม่น้ำใกล้สะพานสุพรรณกัลยานะครับเป็นแพโครงสร้างเหล็ก รูปแบบการตกแต่งร้านก็ผสมผสานศิลปะร่วมสมัยระหว่างไทยล้านนาแล้วก็ไทยประยุกต์นะครับที่มีหงส์ประดับล้อมรอบแพสวยงามนะครับแถมยังได้สัมผัสกับบรรยากาศยามเย็นชมพระอาทิตย์รับขอบฟ้าสะพานสุพรรณกัลยาได้อีกด้วยนะครับสุดยอดไปเลยทีเดียว
สวัสดีครับ
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับตอนนี้เนี่ยแบงก์ก็มาอยู่กับน้องเติร์กนะครับ
ครับ ครับ
ที่เป็นผู้จัดการร้านของที่นี่
ครับผม
นะครับร้านนี้เนี่ยมีมานานขนาดไหนแล้วครับน้องเติร์กครับ
ประมาณเจ็ดปีครับผม
เจ็ดปี
ใช่ฮะ
นะครับก็ถือว่านานเลยทีเดียวแล้วสมัยก่อนแถวนี้เนี่ยเขายังเป็นแพกันอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ เป็นครับเมื่อก่อนเป็นที่อยู่อาศัยครับเป็น
เป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมดเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็พอปัจจุบันนี้คือ
ปัจจุบันนี่คือย้ายไปอยู่ข้างบนฝั่งหมดแล้ว
ย้ายขึ้นมาอยู่บนฝั่งแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เลย
ครับ ส่วนที่เหลือก็มาเป็นร้านอาหาร
อืมเอาละครับแล้วถ้าเกิดวันนี้พี่อยากจะทำอาหารสักเมนูหนึ่ง
ครับ
เติร์กพอจะแนะนำเมนูอาหารอะไรให้พี่ได้บ้าง
อย่างพี่แบงค์นี่ต้องอะไรแซ่บๆครับ
โอ้โหต้องแซ่บๆ
เอาส้มตำยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดเป็นไงครับ
โอเคได้เลยอย่างนั้นเดี๋ยวเติร์กจะช่วยพี่ทำใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
โอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันแน่นอนนะครับครับ
ไปเลยครับ
เอาละครับน้องเติร์ดครับตอนนี้ถึงขั้นตอนการทำส้มตำยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดเครื่องปรุงดูทั่วๆไปดูเหมือนกับส้มตำธรรมดาแต่มันมีเคล็ดลับอยู่ตรงไหนครับ
เราจะใช้ยอดมะพร้าวอ่อนครับ
อืม
แทนมะละกอที่เหมือนส้มตำ
อย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลย
ครับ
นะฮะเราเริ่มจากใส่
ใส่กระเทียมก่อนนะพี่
ใส่กระเทียมนะครับเราตำกระเทียมมันก่อนนะฮะโอเคครับ
ครับ ตำกระเทียมก่อน พริกครับ
พริกครับเอาละฮะ
ตำให้แตกนะฮะ
โอเคครับ
ถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวนะครับ ตามด้วย
กุ้งแห้งครับ
กุ้งแห้งนะฮะ
ตามด้วยมะนาวน้ำตาลปี๊บครับ
แล้วก็น้ำปลานะครับ
น้ำปลา ถั่วครับพี่
ถั่วครับได้ครับ
ตามด้วยยอดมะพร้าวครับ
แล้วทีเด็ดของยอดมะพร้าวที่นี่นี่แตกต่างจากที่อื่นไหมครับน้องเติร์ก
แตกต่างครับยอดมะพร้าวนี่จะหวานครับแตกต่างจากมะละกอ
เพราะ อืม
ครับ
นะครับเอาละครับไปหมดเลยนะครับ
หมดเลยครับ ใส่หมด
โอเค
แครอทครับ
แครอทนะครับเพิ่มสีสันนะฮะ
ใช่ฮะแล้วก็มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศนะครับเริ่มดูดีขึ้นทุกทีครับ
อ่าแล้วก็กุ้งครับเราจะไม่ตำนะครับเราจะคน
เราจะไม่ตำเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งจะแบนนะครับ
เดี๋ยวจะเละครับ
ครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะ ผมกับน้องเติร์กก็ปรุงกันเสร็จเรียบร้อย
ครับนี่ก็คือเมนูส้มตำยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราพอเราเสร็จแล้วเนี่ยเราคงจะต้องชิมกันแล้วครับนะครับ
ครับผม
เราสองคนนะ อืม ไม่เผ็ดจนเกินไป
ครับ
เค็มๆหวานๆหวานที่หวานนี่คือหวานมะพร้าว
ครับ หวานมะพร้าวครับหวานในตัวอยู่แล้วฮะ
แล้วมะพร้าวอันนี้ก็คือมันไม่ใช่มะพร้าวแบบเละๆด้วยนะมันเป็นกรอบๆอืม
ใช่ครับกรอบ เราจะใช้ของสดและใหม่ทุกวันครับ
งั้นต้องมาที่
แพน้ำน่านครับ
เออ
สงสัยกินแบบนี้พี่เริ่มหิวแล้วนะครับ
ใช่เลยครับน้องเติร์กตอนนี้แบบพี่รอจะกินอาหารทีเด็ดของแพน้ำน่านอยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเติร์กจะจัดชุดใหญ่ไปเลย
ครับ ใช่ครับจัดไว้ให้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปรอกัน อันนี้เป็นอาหารทีเด็ดของแพน้ำน่านทั้งหมดเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่เมนูไหนดีครับน้องเติร์ด
ปลาทับทิมราดพริกเลยครับ
ปลาทับทิมราดพริกนะครับ
ครับ
ที่เด็ดมันอยู่ตรงน้ำซอส
น้ำซอสใช่ครับ
ซึ่งปลานี่ก็คือมาจากน้ำน่านนี่แหละ
ครับผม
นะฮะ แล้วอันนี้ครับ
อันนี้คือแฮมน้ำน่านครับ
อืมแล้วข้างในก็มีแฮมสอดแทรกอยู่
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้ครับน้องเติร์ด
อันนี้นางงามสองหน้าครับ
ทำไมถึงมีชื่อว่านางงามสองหน้า
มันมีสองหน้าครับมีหน้าสาหร่ายกับหน้าแป้ง
ก็ที่นี่ ไม่ใช่แค่อาหารอร่อยอย่างเดียวนะน้องเติร์ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราได้วิวจากข้างหลังด้วยแล้วที่เห็นอยู่ครับมันจะมีสะพานอยู่ข้างหลังนี่คือสะพาน
ได้วิว อ๋อนี่สะพานสุพรรณกัลยาครับ
นะครับ
มีสะพานสุพรรณกัลยาแล้วสะพานนเรศวรจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอิ่มท้องกันแล้วอิ่มใจกันแล้วนะฮะสำหรับการมาเที่ยวที่เมืองสองแควนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับแบงก์ก็อยากให้คุณออกมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันบ้างแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทยแน่นอนนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทพิษณุโลกนามทองจำกัดนะครับผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากให้แบงค์พาคุณออกไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่าแนะนำที่ไหนอีกนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ครับที่แฟนเพจของเราสุดขั้วทั่วไทยนะครับวันนี้เนี่ยแบงค์ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับน้องเติร์ดและก็บรรยากาศสวยๆด้านหลังของเรานั่นคือแม่น้ำน่านนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณแพน้ำน่านด้วยที่ให้อาหารอร่อยๆเราได้มารับประทานกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่ได้ครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางททบห้าครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันใหม่ได้ครับ ผมขอชนครับพี่ครับ อืม มันข้นจริงๆครับ อืม พี่วุฒิกระดกหมดครับ
หมดเลยเหรอ
พี่วุฒิกระดกหมดครับชนแก้วปุ๊บต้องหมด
ถ้าทานประมาณหนึ่งช้อนชากาแฟนะฮะ
ครับ
จะเทียบเท่ากับเราได้คุณค่าวิตามินทางอาหารจากกล้วยน้ำว้านะฮะไม่น้อยกว่าสามผล